สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายทัศนัยสวัสดีมงคล นายกเทศมนตรีตำบลหัวกุญแจจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้สนับสนุนและผู้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุและผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าและเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายมนตรีนิธิกุลกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจปูนซีเมนต์ของประเทศไทยบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและกรรมการมูลนิธิกรุงศรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปูนอินทรีย์มูลนิธิกรุงศรีบ้านไกลเกรียงตำบลเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี นายรังสีโลสิงห์นายกสมาคมชาวระนองนำคณะกรรมการสมาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางอรวรรณพิสิทธเกษมผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารและนักเรียนของโรงเรียนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์อนันต์ชัยคงจันทร์ข้าราชการบำนาญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะอดีตอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุวัฒน์ ไวยจันยาศิลปินดีเด่นสาขาวรรณศิลป์จังหวัดนนทบุรีและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือส่งเสริมการอ่านบทร้อยกรองเรื่องน้ำในสำนวนไทยฉบับพิมพ์ครั้งที่สี่เพื่อพระราชทานห้องสมุดโรงเรียนต่างๆหนังสือกวีร่วมสมัยสองภาษาหนังสือ Fundamental of Deaf Learning in Practice เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้นายประเสริฐพงษ์ประพันธ์นายหนังตะลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือเรื่องวรรณกรรมนิทานหนังตะลุงภาคใต้กับเรื่องถอดรหัสหนังตะลุงเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย อาจารย์รัชดาพรฤทธิจันทร์รองคณบดีฝ่ายบริหารและกิจการพิเศษคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินการจัดการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันตกชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่สามกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด ในโอกาสนี้ผู้แทนโรงเรียนราชโบริกานุเคราะห์จังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดและคณะผู้บริหารโรงเรียนรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินงานจัดการประกวดกราบบังคมทูลรายงานผลการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระดับประถมศึกษา สี่ ประเภทและระดับมัธยมศึกษา สิบเอ็ด ประเภทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด ในโอกาสนี้ผู้แทนโรงเรียนที่ชนะเลิศการประกวดรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ประเภทการประยองจังหวัดระยอง ประเภทการประปาโรงเรียนราชวินิตบางแก้วจังหวัดสมุทร
ไลออนพลบเวชวรุษประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสร้างสรรค์ปัญญาพัฒนาเขียนอ่านสืบสานสารานุกรมไทยฉบับเยาวชนนำคณะกรรมการโครงการและครูที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูบูรณาการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนดีเด่นรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและหนังสือจากโครงการสร้างสรรค์ปัญญาพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานการขับเคลื่อนการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิรดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิเชียรเนียมน้อมนายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะกรรมการคัดเลือกและประเมินนักเรียนนักศึกษารางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาที่ทำงานต่อเนื่องสามปีขึ้นไปรับพระราชทานเข็มที่ระลึก นักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานรางวัลดีเด่นระดับนานาชาติและระดับประเทศรับพระราชทานรางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาครั้งที่หกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้ผู้บริหารวิทยาลัยของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในตอนเย็นเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศักรินทร์ภูมิรัตน์ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหัวหน้าคณะทำงานเพื่อส่งเสริมความร่วมมือวิจัยและพัฒนาวิชาการด้านโคนมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันสหรัฐอเมริกาและคณะนักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลรายงานผลการสำรวจและวิเคราะห์เกี่ยวกับปัญหาและแนวทางการวิจัยและพัฒนาโคนมของไทยรวมถึงหารือแนวทางการวิจัยและพัฒนาร่วมกันซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันสหรัฐอเมริกาได้เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสการก่อตั้งมหาวิทยาลัยครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางวิชาการด้านโคนมมายาวนานเป็นแหล่งผลิตโคนมและผลิตภัณฑ์นมชั้นนำของสหรัฐอเมริกามีความพร้อมและยินดีที่จะร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยในโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมโคนมของไทยให้ก้าวหน้า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Society Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิในการพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dance Society Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า ระดับประเทศ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวพระราชดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One กระบวนการและแนวคิดคือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจห่างไกลยาเสพติด ซึ่งภูมิต้านทานทางจิตใจจะเกิดขึ้นได้ก็จากการทำสิ่งที่ดีงาม Dancersize เป็นหนึ่งในกิจกรรมในโครงการ To be Number One ที่แปลงสิ่งที่ดีงามจากนามธรรมเป็นรูปธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนกลุ่มเป้าหมายของโครงการ ซึ่งเป็นวัยที่มีความแข็งแรง มีความกระตือรือร้น ได้มีเวทีแสดงพลังความสามารถ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เกิดทักษะที่สามารถเป็นเกราะป้องกันยาเสพติด การจัดการแข่งขันเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มจากการแข่งขันระดับภาค มีทีมเข้าร่วม สามร้อยหกสิบเอ็ด ทีม คัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ห้าสิบหก ทีม ก่อนการแข่งขันระดับประเทศ ทีมที่เข้ารอบได้รับโอกาสเข้าค่าย เพื่อเติมเต็มความฝัน พัฒนาทักษะต่อยอดการเต้น จากวิทยากรที่มีชื่อเสียง ตลอดจนทักษะด้านการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ การแข่งขันแบ่งเป็น สาม รุ่นตามกลุ่มอายุ คือรุ่นจูเนียร์ รุ่นพรีทีนเอจ และรุ่นทีนเอจ เกณฑ์พิจารณาตัดสินที่สำคัญได้แก่ความสามัคคี ความแข็งแรง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ และความสนุกสนาน การใช้ท่าเต้นที่เกิดผลดีต่อสุขภาพ สอดคล้องกับจังหวะดนตรี จากการประเมินผลกิจกรรม เยาวชนมีพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น เช่นมีความอดทน เคารพกฎเกณฑ์ของกลุ่ม มีระเบียบวินัย ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันรุ่นจูเนียร์ ได้แก่ทีมเดอะชาร์ก จากโรงเรียนเทศบาลสามตลาดล่างจังหวัดสุราษฎร์ธานี รุ่นพรีทีนเอจ ได้แก่ทีมบิ๊กจี จากโรงเรียนอนุบาลไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ และรุ่นทีนเอจ ได้แก่ทีมทวิสเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลสดาวา อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจธวัชชัยแสงงาม เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุออกรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ตั้งจุดตรวจบริเวณแยกอรการ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มีรถยนต์ต้องสงสัยผ่านจุดตรวจดังกล่าว ไม่ยอมหยุดและขับหลบหนี จ่าสิบตำรวจธวัชชัย ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ติดตาม ผู้ก่อเหตุได้ถอยรถยนต์ชนและทับร่าง เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจธวัชชัยอย่างหาที่สุดมิได้
หนึ่งสองสามครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโททิวากรชัยฉิมเจ้าหน้าที่กำลังพลหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน สี่สี่หนึ่งสาม ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงใส่ขณะทำการลาดตระเวนร่วมกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเหตุเกิดบริเวณถนนสายบ้านจะเราะแปบ้านบันนังกระแจะบ้านจะเราะแปหมู่ที่สามตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสิริรัตนรักษ์จังหวัดยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโททิวากรรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานพิธีอัญเชิญยกช่อพระปรางอุโบสถและปลูกป่ายางนาเฉลิมพระเกียรติณวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสจังหวัดเพชรบุรี พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีพร้อมคณะเดินทางไปวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธียกช่อพระปรางสี่มุมพระอุโบสถและปลูกป่ายางนา เก้าสิบเก้า ต้นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรโครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วย ในการนี้หลวงพ่อเนียมได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและกราบบังคมทูลขอพระราชทานชื่อวัดจึงมีพระราชดำรัสว่าข้าพเจ้าหรือโยมไม่แน่ชัดเพิ่งปลูกต้นมะม่วงเสร็จเดี๋ยวนี้ก็ให้ชื่อวัดไร่มะม่วงนะหลวงพ่อ ดังนั้นคณะภิกษุสงฆ์และชาวบ้านจึงเรียกชื่อวัดว่าวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัสจนถึงปัจจุบัน ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปศาลาอเนกประสงค์บ้านดอนขุนห้วยเพื่อมอบศาลาอเนกประสงค์บ้านดอนขุนห้วยให้แก่ผู้แทนชุมชนบ้านดอนขุนห้วย ศาลาอเนกประสงค์บ้านดอนขุนห้วยหรือพระพลาที่ประทับทรงงานสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์สำหรับกิจกรรมต่างๆทั้งยังใช้เป็นพลับพลาที่ประทับและทรงงานเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นศูนย์ฝึกเฉพาะด้านการบำบัดพิเศษที่รับเด็กและเยาวชนที่อยู่ระหว่างฝึกอบรมในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนอื่นไว้ในการดูแลเนื่องจากไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เพราะมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง มีพยาบาลวิชาชีพและนักจิตวิทยาโรงพยาบาลพุทธมณฑลเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ได้รับพระราชทานเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าสำหรับใช้รักษาพยาบาลเบื้องต้นจัดประเมินสุขภาพตามแบบสภาวะสุขภาพแบบองค์รวมเด็กและเยาวชน มีเด็กและเยาวชนจิตเวชในความดูแลห้าคนและเมื่อได้รับการปล่อยตัวจะส่งต่อข้อมูลให้กับโรงพยาบาลตามภูมิลำเนาเพื่อให้ได้รับการดูแลต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายและจิตใจเช่นเรียนศิลปะช่างสิบหมู่คหกรรมและดนตรี จากนั้นไปตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธรอำเภอพุทธมณฑลซึ่งเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเฉพาะทางด้านวิชาชีพแก่เยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนทั่วประเทศที่มีความประพฤติดีและสนใจที่จะฝึกวิชาชีพ มีบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพุทธมณฑลทำการตรวจรักษาโรคทั่วไปเบื้องต้นผ่านระบบ telemedicine และตรวจรักษาด้านจิตเวชผ่านระบบเทคโนโลยีสื่อสารทางไกลร่วมกับสถาบันกัลยาณราชนครินทร์และติดตามผลทุกเดือน เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาทั้งสายสามัญและการศึกษาทางเลือกจากศูนย์การเรียนเซนต์ยอนบอสโกอุปถัมภ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้การศึกษาสายอาชีพจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลและวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี มีการฝึกวิชาชีพระยะสั้นจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบหก นครปฐมเช่นช่างยนต์ช่างไฟฟ้าและช่างซ่อมเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นเครือข่ายบริษัทมโนราอุตสาหกรรมอาหารจำกัดฝึกการขับรถโฟล์คลิฟต์และรับเข้าทำงาน จากนั้นไปศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตาอำเภอพุทธมณฑลเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายเฉพาะด้านการพัฒนาเด็ก รับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีในเขตกรุงเทพมหานครหรือเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณา และเมื่อมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์จะส่งตัวไปฝึกอบรมต่อที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณา มีเด็กและเยาวชนในความดูแล ห้าสิบสาม คน มีฐานความผิดต่อชีวิตและร่างกายมากที่สุด โรงพยาบาลพุทธมณฑลเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ประเมินการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนตามมาตรฐาน ตรวจรักษาทั่วไปผ่านระบบ telemedicine ตรวจรักษาด้านจิตเวชผ่านระบบเทคโนโลยีสื่อสารทางไกล จัดอบรมเด็กและเยาวชนเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการฟื้นคืนชีพ มีเด็กและเยาวชนจิตเวชหกคน ส่วนด้านการฝึกอาชีพ มีวิชาชีพช่างยนต์ ช่างเชื่อม วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้แก่เด็กและเยาวชน ที่โรงพยาบาลพุทธมณฑล องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปกล่าวแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง มีแพทย์และบุคลากร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนทั้งสามแห่ง รวมทั้งประชาชนในพื้นที่มีห้องปันสุขสำหรับแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไป ช่วงบ่ายองคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้เป็นประธานเปิดกิจกรรมมหกรรมเรือนจำ มหกรรมสุขภาพกายและจิต ห่างไกลโรคไม่ติดต่อ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้ต้องขังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพ ส่งเสริมการออกกำลังกายให้ความรู้ด้านโภชนาการ เรือนจำกลางจังหวัดนครปฐม ควบคุมผู้ต้องโทษตลอดชีวิต มีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม สี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย ได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ยี่สิบสอง รายการ และอุปกรณ์พระราชทานในการฝึกอบรมผู้ต้องขัง โครงการอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ ซึ่งโรงพยาบาลนครปฐมเข้าไปคัดกรองโรคในผู้ต้องขังทุกราย และคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกในผู้ต้องขังหญิง มีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย ขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง ผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์สองราย และเด็กติดผู้ต้องขัง หก คน จากนั้นเดินทางไปโรงพยาบาลนครปฐมซึ่งมีขนาด แปดร้อยหกสิบ เตียง เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐม รับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ มีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ และแพทย์เฉพาะทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีหอผู้ป่วยราชทัณฑ์ปันสุข เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช นับตั้งแต่มีการเลือกตั้งประธานสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำนักศึกษาทั้ง สามสิบแปด แห่งในนามคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์นักศึกษาได้ดำเนินกิจกรรมทั้งภาพรวมของสมาพันธ์นักศึกษาและรายมหาวิทยาลัยภายใต้หลักปฏิญญาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย เมื่อครบวาระหนึ่งปีจึงจัดสัมมนาครั้งนี้ขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาทักษะภาวะผู้นำและนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีและสร้างเครือข่ายด้านงานกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งทั้งในระดับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและผู้นำนักศึกษา ตอนบ่ายได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับฟังแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษารวมทั้งประเด็นด้านสวัสดิการทุนการศึกษาการอำนวยความสะดวกของมหาวิทยาลัยและยังได้รับฟังสรุปยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีทั้ง ห้า คณะได้แก่คณะครุศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนฐานสมรรถนะเพื่อพัฒนา Hard Skill ควบคู่ไปกับ Soft Skill เพื่อสร้างอัตลักษณ์ของนักศึกษาเป็นบัณฑิตนักคิดนักปฏิบัติและมีจิตสาธารณะ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวง พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมเชิญพระราชกระแสความห่วงใยและความปรารถนาดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนสร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นประชุมติดตามความก้าวหน้าของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอนร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบชุมชนชาวไทยภูเขาเผ่าปากาเกยอกว่า เจ็ดพัน คนในสองตำบลหกหมู่บ้าน ยี่สิบห้า หย่อมบ้าน มูลนิธิโครงการหลวงเข้าไปช่วยเหลือเมื่อปลายปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า ตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งที่ สามสิบเก้า นำทางโครงการหลวงโมเดลที่ได้รับพระราชทานไปดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาการปลูกฝิ่นความยากจนรวมทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียว จากการพัฒนาเข้าสู่ปีที่ เก้า เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญพื้นที่ปลูกฝิ่นลดลงจัดระเบียบการใช้พื้นที่ทำให้พื้นที่บางส่วนเปลี่ยนไปสู่พื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกป่าส่งเสริมอาชีพการปลูกพืชผักไม้ผลพืชไร่และกาแฟบนพื้นฐานหลักวิชาการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยเพื่อสร้างรายได้ทดแทนฝิ่นแก่เกษตรกรสมาชิก องคมนตรีเดินทางไปบ้านจ่อคีตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเจาะบ่อน้ำบาดาลก่อสร้างระบบประปาพร้อมระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์และปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาดปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จพร้อมทั้งติดตามพื้นที่ก่อสร้างโรงงานแปรรูปมะขามป้อมไม้ท้องถิ่นและไม้สร้างป่าที่นำไปส่งเสริมปลูกในโครงการสวมหมวกให้ดอยและนำเครื่องอบแห้งระบบถาดหมุนที่ร่วมวิจัยกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาขยายผลแก้ไขปัญหาผลผลิตมีจำนวนมากและไม่ได้มาตรฐานทั้งมะขามป้อมเสาวรสและผักขณะนี้กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลผลิตบ้านเลอตอได้ทำผลิตภัณฑ์กาแฟมะขามป้อมและมะขามป้อมริบจำหน่ายเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตและช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่ง จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ